เมื่อเราเข้าใจตรงนั้นเราก็มาทําน้ำมังคุดขวดที่ว่านี่นะฮะโดยใช้แก้ไขปัญหาตามที่เราต้องการครับเราก็ตั้งชื่อว่า My Help My h e l h คนที่รู้ภาษาอังกฤษเขาเออนี่สะกดผิดนี่ใช่ไหมก็มี H E A L T H ใช่ไหมครับอ่าแนา่ใช่รู้ภาษาอังกฤษอยู่เนาะโอเคแต่ว่าถ้าเราใสะกดให้ถูกอยอยเขาจะไม่ให้ตั้งชื่อเพราะมันเป็นการสื่อมากเกินไป ก็ใช้คำพองเสียงแปลว่าสุขภาพของชั้นนะครับแล้วเราก็เอาสิ่งที่สกัดได้จากน้ำมันคุชที่เราทำเนี่ยมาวัดระดับอินเตอร์ลูคิน1นะเราก็จะพบว่าเจาะเลือดปกติคนปกติมานะครับเอามาวัดอินเตอร์ลูคิน1แล้วก็ให้มันอยู่ที่ระดับปกติคือร้อยนะแล้วก็ใส่สารเข้าไปใส่สารเข้าไปสารตัวที่ ไปส่วนหนึ่งของแบคทีเรียเข้าไปในหลอดทดลองเพื่อให้เกิดอาการอักเสบเหมือนกับอาการอักเสบในร่างกายอินเทอร์ลิคิน1มันก็จะกระโดดขึ้นไปที่124แล้วก็จดสารที่เราสกัดจากน้ำมังคุดของเราเข้าไปทีละนิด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 เพื่อจะดูว่าเราจะสามารถลดอินเทอร์ลิคิน1ลงมาได้หรือไม่นะครับเราก็พบว่าเนี่นี่คือกราฟที่เราได้นะฮะแล้วปัจจลบัแล้ว,ลวมันก็ลดลงมาเรื่อยๆ,ๆลดลงมา โดยใช้0.001นะส่วนใน1ล้านส่วน0.005 000 0.001 0.005 0 0 1 0.5ส่วนในล้าน ppm นะ0.5ส่วนในล้านปรับ124ลงมาอยู่ที่100ลดความไม่ปกติการมีอินเทอร์ทินสูงกินไปสู่ระดับปกติได้เพียง0.5ส่วนเปรียบเหมือนอะไร ถ้าเอาเม็ดเลือดขาวมาหนึ่งล้านเม็ดหยดที่เราสกัดได้จากหน้ามคุดเข้าไปครึ่งเม็ดหรือน้ำหนึ่งหยดในแท่งใหญ่ๆหนึห่งแท่งนะก็สามารถที่จะปรับอินเทอร์ลคินวานจากทีปก่ปกติมาสู่ระดับปกติได้นะปริมาณที่ใช้น้อยเหลือเกินเราก็สามารถแก้อาการผิดปกติในร่างกายซึ่งเกิดจากออโตอิมูนเกิดจากการแพ้ภูมิตัวเองได้เรื่องนี้ถึงใช่ไหม ผมเห็นตรงนี้ก็โอ้โหนะทำไมใช่นิดเดียวและนี่คือสาเหตุที่ผิดพรุ์พวกเนี้ยตอบสนองต่อความผิดปกติในร่างกายอย่างฉมังอย่างรวดเร็วมากนะครับโอเคต่อมาครับเราให้ดื่มนะ้ำมะขุดขวดที่เมื่อกี้นะฮะวันละหนึ่งขวดแล้วปรปวัดอินเทอร์ลูคินทูอินเทอร์ลูคินทูเมื่อกี้คืออะไรนะฮะสำหรับคนที่หลับไปแล้วกรุณาตื่นขึ้นมาตอบคืออะไรคือสิ่งที่ เม็เลือดขาวหลั่งออกมาแล้วทําให้เลือดขาวมีความสามารถขับระบสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสไปกระตังเซลล์มะเร็งใช่ไหมใช่นะครับถ้าอินเตอร์คินทูถ้าจะให้ดีมันต้องเพิ่มหรือลดต้องต้องเพิ่มนะครับโอเคครับดื่มมอละัวดครับเราจะพบว่าวันที่ศูนย์ระดับอินเตอร์คินทูมันวัดได้แค่นี้ต่ำปะสองสองพิกโคแกรมเพ p ์แม l พิกโคแกรมคืออะไรครับ1นึคูณสิยกกำลังลบ11 น้อยมากแต่เราก็วัดได้นะฮะหรือศูนย์จุดศูนย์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 หนึ 1, ่งกรัมผมพูดกี่ศูนย์เห็นไหมสิบศูนย์ใช่ไหมเราถึงหนึ่งตามมานะครับก็เราก็พบว่าเดิมทีเนี่ยมันต่ำกว่าสองกินวันละขวดถึงวันที่สามวัดเม็ดเลือดแดงเว้ดเม็ดเลือดขาวเราก็พบว่าอินเตอร์ลูคินทูเพิ่มเข้าไปถึงเกือบสิบเพิ่มขึ้นห้าร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่าไงอ่ะเดิมที ภูมิต้านทานในร่างกายมันอยู่แค่เนี้ยทินคนละวันขวดวันขวดภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นไปเป็นห้าร้อยเปอร์เซ็นคือห้าเท่าอ่ะหมายความว่ายัางไงอ่ะเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกายเราจัดการกับมันได้ได,ด้วยประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นห้าเท่าอ่ะมะเร็งเกิดขึ้นในร่างกายเราสามารถจัดการได้ด้วยประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นห้าเท่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมครับไอ้ตรวจเลือดตรงนี้ทําให้เรานอนไม่หลับเลยนะแล้วก็วันที่หกครับ มันขึ้นไป6 0 0เปวันที่10ครับขึ้นไปเ0 0อปและอย่างที่ผมบอกถ้ามันขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเกิดผลข้างเคียงเกิดขึ้นพอวันมาวัดวันที่15ปรากฏว่ามันลงไปนะครับในจำนวนคนที่8คนนะเราจะพบว่ามันขึ้นไปแว่งอยู่นิดหน่อยแล้วก็ลดลงมานะครับแล้วสภาพที่ลดลงมานั้นมันก็ค่อยๆลดแล้วก็ถึงจุดหนึ่งมันก็จะไม่ลดต่อนะครับ ในคนที่กิน21วันวันละขวดเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ที่ใช้อยู่เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวมีอินเตอร์ลลคิน2นะครอินเตอร์ลคิน2สูงกว่าปกติก่อนที่เขากินทุกวันนะครับก็หมายความว่าตลอดลเวลาที่เขากินน้ำคุนนั้นเขาจะมีภูมิต้านทานในร่างกายมากกว่าคนที่ไม่ได้กินหรือคนที่ยังไม่ได้กินตอนที่เขาไม่ได้กินตลอดเวลานะครับทีนี้ เราพูดถึงว่าอินเตอร์ลูคินทว่าเป็นสิ่งที่สร้างภูมิต้านทานกับร่างกา,ายแล้วจริงๆนั่นเป็นเพียงทฤษฎีทางภูมิคุ้มกันวิทยาหรือเปล่าหรือมีการเอา Inter 1, เอาินเตอร์ลูคินวันอินเตอร์ลูคินทไปใช้จริงๆหรือยังนะครับปรากฏว่าอินเตอร์ลูคินทเนี่ยเป็นยาอยู่แล้วนะเป็นยาซึ่งออยอเมริกาให้ใช้เป็นยาฉีดเข้าเส้นเลือดและใต้ผิวหนังเพื่อรักษามะเร็ง เข็มหนึ่งสามหมื่นบาทถึงสี่หมื่นบาทคนดินไปอเมริกาเพื่อรักษาเม็ดด้วยอินเทอร์กินทูเกือบล้านแต่ละครั้งเป็นเกือบล้านนะครับบรษัทหนึ่งคือบ,บริษัทโนวาซิสเนี่ยปีศูนย์ห้าขายได้4,3 0 0ล้านบาทประสิทธิภาพสูงมากแต่มีผลข้างเคียงเนื่องจากว่าต้องใช้มากเขาก็ไม่รู้ว่ามากเท่าไหร่ที่จะพอก็คือเกิดการใช้มากเกินไปนะครับแต่ปัจจุบันนี้ เราต้องไปฉีดอินเทอร์ลูคิน1อินเทอร์ลูคิน2อีกหรือเปล่าต้องไปไหมเพราะนั้นเราทำยังไงครับเราดิ่มเช้าบิ่มเย็นนะบิ่มเช้าบิ่มเย็นหรือจะบิ่มเย็นดิ่มเช้าดิ่มค่ำบิ่มดึกตื่นขึ้นมาบิ่มก็ยังได้นะสิ่งที่ทำให้เกิดก็คือว่าเพิ่มขึ้นสามสี่เท่าในเวลาสามวันโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆใช่ไหมเพราะมันไม่มีทางเพิ่มขึ้นไปเกิน ก็เกิดของข้างเคียงใช่ไหมครับเมื่อกี้เรามีข้อมูลชัดเจนยืนยันใช่ไหมนะฮะในขณะเดียวกันเราก็สามารถลดอาการต่างๆที่เกิดจากการแพ้ภูมิตัวเองได้ด้วยใช่ไหมถูกไหมเพราะเราลดอะไรครับลดอินเทอร์ลกินวันตื่เต้นไหมครับเห็นไหมฮะแคปซูลผลิตภัณฑ์นำมือกุ้ของเรากําลังสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลให้กับเรา คอ,อต้าสีแบบลอมที่เราคาดเราไม่พึงปรารถนาได้อย่างฉมังมากโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆใ,ในขณะเดียวกันก็ลดอาการที่เกิดจากการแพ้ภูมิดุ้ทั้งหลายที่วัาออโตอิมมูนิซิสได้หมดเลยสเก็จเงินข้อขาปัสเศกับเสีองไตวายสาอหวานประสาทเสียภูกได้ออกอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยมันแก้ได้หมดเลยนะครับและมีข้อไม่ได้มโมนี่คือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นนะครับเราเชื่อว่า สิ่งที่เราพบครั้งนี้จะเป็นการเปิดแนวทางใหม่สําหรับการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืนที่จะทําให้ร่างกายสามารถยืนหยัดต่อสู้กับโรคทั้งหลายได้อย่างไรก็ตามครับโอเปอเรชั่นบิเนี่ยเป็นเพียงผลปันเสริมอาหารนะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากําหนดว่าไม่สามารถกล่าวอ้างว่าช่วยลดบรรเทาแก้ไขหรือรักษาการผิดปกติต่างๆของร่างกายได้เพราะคำจำกัดควารรรมของอาหารของอาาอยก็คือทําให้ร่างกาย ทำให้อิ่มทำให้แข็งแรงขึ้นแค่นั้นเองนะครับแล้วเราจะพูดอย่างไรละ่ะถึงจะให้มีการรู้กันแล้วก็เกิดการเอาไปใช้เราก็บอกว่าจากผลการวิจัยของคณะนักวิจัย Operation b a m ซึ่งเราทําให้เราสามารถกล่าวได้ว่าคือลิต Operation Bim ซึ่งเป็นอาหารทําให้ร่างกายของเราแข็งแรงจากการมีภุมงกันที่สมดุลพูดได้ไม่ได้ได้ไหมครับมีข้อมูลยืนยันไหมมีนะครับ ร่างกายจึงสามารถต่อสู้และป้องกันอาการผิดปกติทั้งหลายได้ใช่ไหมครับนะฮะก็เป็นผลพันธุ์ซึ่งผมผ่านไปนี่เป็นกาโรโฆษณาแล้วล่ะขอโทษทนะีก็เป็นแคปซูลขึ้นมานะก็มีแคปซูลสาหรับใช้ทั่วๆไปสําหรับเบาหวานสำหรับเก็กเนินก็เขาเร็จก็หลายชุดไปดู้างนอ,น,อนอกแล้วกันนะครับนอกจากนีก็หันกลับมาดูน้ำมันคุดของเราอีกครั้งหนึ่งน้ำมันคุดขวดนี้นะฮะเดิมทีก็เป็นขวดแก้วของเรา เขาบอกว่าหนักไปแล้วก็แตกง่ายแล้วก็ทําให้เป็นซองนะครับทำให้เป็นซองแต่ขนาดการบรรจุก็เท่ากันนะครับ 300ml แต่คนก็บอกว่ามันเบาก็จริงแต่แม้ซองจะก็สำหรับใส่น้ํายาปรับผ้านุ่มนะก็ไม่เป็นไรโอเคที่จําหน่ายในต่างประเทศนะครับก็มีในอเมริกาในแคนาดาขวดเดียวกันชื่อว่า my life นะครับ ในมาเลเซียในสิงคโปร์ในบูนในอินโดนีเซียในไต้หวันนะครับชื่อว่า My Health เหมือนกันแต่มี VIP ติดอยู่ด้วยนะครับวันที่12ผมผอมอก็จะปบรรยายเกี่ยวกับน้ำมันคขวดนี้ที่ที่มาเลเซียนะครับให้กับบริษัทที่จำหน่ายของเราอยู่ในประเทศเหล่านี้นะครับโอเคแล้วก็ในรัสเซียในอุซเบกิสถานและในคาซัคสถานชื่อว่าจุยส์คิงจุยส์คิงราชาแห่งน้ำ Здравствуйте! Это я, ваш гид Мангастин. В этой презентации я расскажу вам о том, как с моим соком King вы сможете построить свой успешный бизнес рекомендаций. Это интересно, просто и крайне выгодно. Для того, чтобы начать этот бизнес, вы сами должны употреблять сок королей. Только так вы почувствуете его оздоравливающую силу и сможете рассказать о ней всем, кому захотите. Juice King продается упаковками, состоящими из двух или пяти мини-паков. А мини-пак – это 6 бутылочек сока по 0,33 литра. Очень красивых и очень удобных. Стоит один мини-пак для партнера 90 долларов. Упаковка из двух мини-паков называется «Стандарт Пак». В нее входит 12 бутылок сока. Стоит он, соответственно, 180 долларов.

6ขวดเท่าไหร่นรนะ6ขวด180เหรียญ1ขวดเท่าไหร่คูณเท่าไหร่15เหรียญใช่ไหมคูณ30เข้าไปขวดละ450บาทขวดละ450บาทนะครับของเรา2ละส5 0นะครับเราก็จะมีการจำหน่ายในอิตาลีในสภาพอยร่ยยแล้วก็ไกลปลายมากที่4ครับอี่นี้นะครับ